สวัสดีครับ วันนี้ผมอรรณพนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูการสัญจรที่จังหวัดระยองของรายการทีวี สามร้อยหกสิบ องศากันนะครับ งานนี้เข้าไปเก็บขยะกันที่หาดแม่รำพึงนะครับ ศิลปินดาราเนี่ยไปกันเพียบแล้วเขาก็เปิดรับสมัครผู้ชม หนึ่งร้อย คนไปกับเราด้วยที่ระยองครับ
นี่กลุ่มอะไรเอ่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สามร่วมมือร่วมใจรักโลกเพราะคุณอยู่กับทีวีสามร้อยหกสิบองศา
หนึ่งสองสาม
ทีวีสามร้อยหกสิบองศาสู้
ให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวครับ หนึ่ง สอง สาม
ทีวีสามร้อยหกสิบองศา
แจ